สวัสดีทุกๆคน วันนี้นะคะ ก่อนที่โพสไปทำงานเมื่อเช้านี้นะโพสเนี่ยก็ไปดูตามช่องที่คุยเกี่ยวกับสายฝอเนี่ยนะ ก็มีการแนะนำมีการตอบคำถามโพสก็จะอ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่โพสจะอ่านคอมเมนต์ถ้าเจอคอมเมนต์ที่โพสอะคิดว่าอันเนี้ยโพสแนะนำได้โพสก็จะตอบแนะนำเขาไปนะคะมีคำถามหนึ่งโพสขอหยิบยกเอามาคุยให้คุณฟังกันนะคะ เป็นคำถามจากน้องคนหนึ่งน้องถามไว้ว่าแฟนของหนูเนี่ยเขาออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดเลย เรื่องแต่งงานขอวีซ่า แล้วก็ได้ย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในบ้านของเขา คือโพสก็ไม่ค่อยเข้าใจนะในลักษณะการย้ายบ้านโพสก็ไม่ได้ถามเขาหรอก แนะนำไปคือน้องบอกว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยนะผู้ชายอ่ะมักจะพูดถึงเรื่องเงินว่าฉันเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วกับเรื่องของเธอหรือเพื่อจะพาเธอมาเพราะจำคำพูดน้องไม่ได้นะทำนองนี้แหละ น้องก็รู้สึกว่าทำไมต้องทวงบุญคุณทำไมทะเลาะกันทีไรจะต้องพูดเรื่องเงินทุกทีขึ้นมา น้องก็บอกว่าเริ่มไม่ถูกใจไม่พอใจ หรือระแวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ดีแล้วอ่ะโป๊จำคำถามน้องเขาไม่แม่นนะ ในตรงนี้เนี่ยโป๊ก็ตอบน้องเขาไปว่าให้น้องเนี่ยคิดดูถึงใจเขาบ้าง คิดถึงใจเขาบ้างนะ เพราะว่าน้องก็จะคิดถึงแต่ความรู้สึกตัวเองไง ลองกลับกัน ให้น้องคิดว่าน้องเนี่ยเป็นเขานะ พอน้องเป็นเขาแล้วเนี่ยให้น้องนึกซิว่าทำไมอ่ะเขาถึงพูดถึงเรื่องเงินที่เขาเสียไป แล้วเสียไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันไง เมื่อทะเลาะกันทำไมเขาถึงพูดตรงนี้ขึ้นมา น้องบอกว่าเขาไม่รักหนูแล้วหรือเปล่าโพสบอกว่าน้องลองคิดดูนะเขาอ่ะต้องเสียใจอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะลงทุนควักกระเป๋าเพื่อจะทำทุกสิ่งอย่างให้เราได้อยู่ด้วยกัน แต่สิ่งที่เขาได้รับจากเราอ่ะทำให้เขารู้สึกเสียใจไงเขาถึงได้พูดตรงนั้นออกมา น้องก็ตอบโบ๊ทมาว่าไม่ได้นึกถึงจุดที่โบ๊ทพูดเลย คือเวลาทะเลาะกันน่ะต่างคนต่างก็มีอารมณ์ขุ่นเคืองไง ก็พูดพูดพูดออกไปไง แล้วสิ่งที่โบ๊ทพูดไปอีกก็คือโบ๊ทไม่รู้ในสถานการณ์เป็นยังไง ทำไมถึงทะเลาะกัน มีเหตุอันใดยังไง อันนี้ไม่รู้เลย มีแต่ตัวของน้องกับแฟนเท่านั้นที่รู้ เวลาเราคุยกัน เราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์ เวลาทะเลาะกัน ก็อย่าใช้อารมณ์ คือมันต้องมีสาเหตุว่าทำไมถึงทะเลาะกัน คนน่ะก็มีอารมณ์ได้ แต่ถ้ามีเหตุมีผลด้วยกันนะ การทะเลาะกันเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นน้อยมากนะป้าโอ๊ตอะอยู่กับมิสเตอร์แบบอยู่ในหลังคาบ้านเดียวกันเนี่ยนะ12 ปีไม่เคยทะเลาะกันเลยอะทะเลาะแบบจริงๆจังๆอะงอนๆบ้างก็ประมาณว่าป้าโอ๊ตชอบไปแหย่เขาพอแหย่เขาแล้วเขาก็รำคาญ จะมีแค่นี้จุกจุกจิกจิกอ่ะแต่ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะไม่มีไม่เคยแม่มิเตอร์ยังเคยถามเลยว่า you เคยทะเลาะกันไหมไม่เคยอ่ะตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมีไหมตอนที่ติดต่อกันตอนที่ว่าอยู่ไทยเขาอยู่อเมริกาไม่เคยนะไม่มีเลยที่ทะเลาะกันเมื่อไม่เข้าใจกันเนี่ยก็จะถามแล้วก็ให้อธิบายจนกว่าจะเข้าใจแล้วเราพูดกันด้วยเหตุด้วยผลไงไม่มีความระแวงซึ่งกันและกันนะเมื่อเราอะรู้จากผู้ชายของเราดีที่สุดดีกว่าคนอื่นเราต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทะเลาะกันขึ้นมาแล้วเราต้องการอะไรพอเราต้องการอะไรแล้วเนี่ยเราก็ต้องนึกกลับไปด้วยว่าแล้วเขาล่ะเขาต้องการอะไรการทะเลาะกันหรือสิ่งที่ทำให้เกิดคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีเนี่ยทำไมถึงเกิดคำพูดนั้นขึ้นมาถ้าเราไตร่ตรองได้แล้วเราหาเหตุได้เนี่ยก็จะแก้ปัญหาได้นะแต่ถ้าเราขาดสติหรือเราเอาแต่ตัวเราฝ่ายเดียวไม่นึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็จะมีแต่ทำให้เกิดความกังวลไม่ไว้ใจไม่แน่ใจอาจจะยืดเยื้อไปทำให้เกิดความแตกร้าวแยกทางกันก็เป็นไปได้นะฝากกันไว้เท่านี้นะคะลองพิจารณาดูคู่ของคุณแล้วกันนะขอบคุณมากที่มาฟังนะคะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ